สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ มวยไทย7สีวันนี้ที่ช่อง7สีนะครับเดี๋ยวจะ ทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.นะครับช่อง7สีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเปิดหัวความมันมาคู่แรกต้องบอกว่า ถึงเงินเลยได้เสียเลยนะครับ ยันกันอยู่ตัวนี้ เชื่อว่าน่าจะ 10-10 หรือว่าใครต่อรองนะครับยอดกุมารกับยอดกันยอดกุมารกับยอดกันนะครับทางด้านของยอดกุมารรถสวยจ่าเจตก่อนหน้านี้หยุดพักไป3 เดือนแล้วก็กลับมาชนะน็อกทางด้านของวายุน้อยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดน็อกทางด้านของเพชรนิวัฒน์เตะขาเจาะยางไว้นั้น เพชรนิวัฒน์วันนี้ต่อยที่ราชดำเนิน ส่วนยอดกุมาร เปิดหัว คู่แรกช่อง7สีนะครับ ยอดกุมารกับเพชรนิวัฒน์เนี่ยไฟที่ผ่านมาต่อยที่ช่อง5ต่อยที่ราชดำเนินเนี่ย วันนั้นต่อยคู่รองวันนี้ต่อยคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับเตะขาเจาะยางเพชรนิวัฒน์ยางแตกเลย เพชรนิวัฒน์ต่อยล่ามเนินส่วนยอดกุมารเข้าช่อง7สีต่อยเปิดหัวคู่แรกนะครับรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีแต่ว่าช่วงชกเป็นรองนะครับ รุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีช่วงชกเป็นรองเป็นมวยขวาอาวุธครบนะครับมวยขวาซ้ายหน้าได้หลากหลายสมองดีดีลาเชิงชกฉลาด แล้วเวลามันออกเนี่ยแน่นทุกจังหวะเลยนะครับไม่พร่ำเพรื่อไม่สเปสปะ นะวันนี้เจอกับทางด้านของยอดกันช้างนครศรี ของพี่ชายผม ของหมวดช้างนะครับ ในทีมของรองที ทางด้านยอดกัน ล่าสุดน็อกทางด้านของจีรวัตรมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยผมยืนดูอยู่ด้วยเกาะรั้วยืนดูอยู่ด้วยนะครับยอดกันช้างนครศรีอยู่ที่สิงห์มาวินเพราะฉะนั้นสิงห์มาวินเสือไม่ต้องพูดถึงอยู่ที่เดียวกับเดชยฤทธิ์เมื่อวานเนี้ยนะครับแต่ว่าเบอร์มวยรุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยเป็นรองแต่ได้เสือ วันนี้เจอกระดูกชิ้นใหญ่เลย ทางด้านยอดกันผมบอกให้เลยเด็กคนนี้หัวใจดีมากๆนะครับเบอร์ต้นๆของภาคใต้หัวใจดีดื้อมากเด็กดื้อคนหนึ่งเลยนะแล้วได้เสือแต่ว่ากระดูกเป็นรองช่วงชกได้เปรียบหน่อยหนึ่งช่วงชกได้เปรียบหน่อยเป็นมวยขวาท้าดวลชวนแรก ชวนทะเลาะชวนปะทะแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาแล้วกล้าสวน แต่ว่าไฟนี้ต้องละเอียดเลยนะเพราะว่าเจอกระดูกทั้งแท่งเลยนะครับต้องละเอียดหน่อยเจอกระดูกทั้งแท่งนะครับยอดกันลุ้นปลายปลายต้นต้นต้องทำใจนะยอดกันลุ้นปลายปลายนะครับมาถึงคู่ที่2เพชรวิเศษกับทางด้านของฤทธิชัย เพชรวิเศษกับฤทธิชัยต่างคนต่างหายไป ต่างคนต่างหายไปนะครับเพชรวิเศษ6ไฟล่าสุดเนี่ย ช่อง7สีทั้งหมด แต่ว่าแพ้4เสมอ1ชนะแค่1เพชรวิเศษเด็กในบ้านเลย นะมวยขวาอาวุธครบเตะเข่าในดีมีทุกลูก เด็กบ้านใหญ่อะแต่เหลือนานนะครับเหลือนานเข้าก่อน ได้เปรียบต้นดีต้นจัดนะครับต้นดีต้นจัด ล่าสุด แพ้เพชร9ล้านนู้นตั้งแต่66ตั้งแต่ปี66 27 สิงหาคม 2566 ตอนนั้นต่อยระบบปิดต่อยเสร็จเนี่ยดูหน้าชนะแต่กรรมการสวน ต่อยเสร็จดูหน้าชนะแต่กรรมการสวนเลยตั้งแต่27 สิงหาคม 66 หายไป20 เดือนได้มั้ง หายไปประมาณ20 เดือนได้วันนี้กลับมาใหม่เจอกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนฤทธิชัย นะก็ต้องบอกว่าสอสมานกาเมนตอนนี้เหลืออยู่ 2-3 คนมั้ง ใช่ไหมเหลืออยู่ 2-3 คนนะครับเหลือเพชรสมานเหลือฤทธิชัยเหลือเพชรสังวานเหลือประมาณเนี้ยอยู่ในความดูแลของวังหิน มอปราสาทหินพิมายนะครับของพี่เต้แล้วก็พี่กด อยู่ที่ซอยกำนันแม้นะ ฤทธิชัย เบอร์มวยเป็นรอง สีเสื้อหน้าเสือเป็นรองแต่ว่าได้ร่างกายฤทธิชัยมีรายการต่อยต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับมีรายการต่อเนื่องสม่ำเสมอกว่าแต่ว่าผลงานไม่มีเหมือนกันฤทธิชัยครบเครื่องหลากหลายนะครับ ครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยขวาที่ซ้ายหน้าดีมากแต่มันไม่ค่อยออก นะวันนี้คู่ที่2ไปเพชรวิเศษเลยเพชรวิเศษชอบมากที่สุดในรายการนะครับแล้วก็เมาคีกับทางด้านของเพชรเหนือคู่นี้นอกกับในแข้งกับเข่านะครับเมาคีเบอร์มวยดีกว่าแน่ ปะทะเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นนะครับรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีเข่าแข็งแรงแต่ว่าต้องลุ้นปลายๆต้นๆไม่ง่ายเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ผลงานดีมากๆตั้งแต่มาอยู่ในสังกัดของพี่ตองขาวเชียงใหม่ ได้พี่แอด สนับสนุนนะครับผลงานที่ผ่านมา7ไฟเนี่ยแพ้แค่คนเดียวเท่านั้นแพ้ขุนสยามอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดชนะสิทธิศักดิ์หรือว่าเพชร9ล้านหรือว่ายอดเพชรนั่นแหละ นะ ทางด้านของเพชรเหนือหรือว่าจักรใจสอดำเนินเนี่ยเขาเกมกระดูกดีพวกเตะตั้งขวางคา นะต้นได้แต่วันนี้ต้องลุ้นปลายเพราะว่าทางด้านเมาคีในแข็งแรงมากนะครับ ทางด้านของเพชรเหนือต้องพิวไว้ได้ให้ตลอดนะหนีเข่าไว้ออกนะครับ เพชรเหนือลองได้นะครับลองได้เมาคีลุ้นวงในปลายๆนะครับส่วนคู่เอก comeback ทีเคยุทธนากับทางด้านของเพชรกิติเลื่อนมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมา comeback ซ้ายทั้งแถบ สายหนักสายแรงสายเนียนสายแน่นนะครับเก๋าเกมกระดูกดีแข้งซ้ายไว้ใจได้นะครับล่าสุดชนะปาฏิหาริย์ ก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะพรเสน่ห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยต่อยแต่กับมวยเข่าไปแพ้เดโชที่จังหวัดยะลารายการใหญ่นะครับเพชรกิติ ก็เลื่อนมานะครับอยู่กับพี่แชมป์สจารุวรรณนะครับเพชรกิติ